เอฟ ซี ท่านนี้ถามว่าถ้าพ่อกับแม่ของเขาเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะแล้วต่อมานะครับพ่อไปมีภรรยาใหม่โดยมีการจดทะเบียนสมรสนะครับตัวเขาซึ่งเป็นลูก นะกับภรรยาเดิมเนี่ยจะยังคงมีสิทธิ์ได้รับมรดกของพ่อซึ่งไปมีภรรยาใหม่แล้วเนี่ยหรือไม่เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าผู้สืบสันดานที่มีสิทธิมรดกเนี่ยนะครับที่เป็นทายาทโดยธรรมลำดับหนึ่งเนี่ยนะครับแบ่งเป็นสามประเภทด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะบุตรชอบด้วยกฎหมายเนี่ยแบ่งเป็นสามประเภทนะครับก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับเป็นบุตรที่นะเกิดจากบิดามารดาที่จดทะเบียนสมรสกัน ซึ่งจะจดทะเบียนสมรสกันตั้งแต่ก่อนนะครับบุตรเกิดหรือหลังบุตรเกิดก็ได้นะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับเป็นบุตรที่บิดาเนี่ยไปจดทะเบียนรับรองบุตรนะที่ว่าการอำเภอหรือที่สำนักงานเขตนะครับ หนึ่งจุดสาม นะคือบุตรที่ศาลเนี่ยมีคำพิพากษาว่าเป็นบุตร ผู้สืบสันดานประเภทที่สองนะครับที่มีสิทธิ์รับมรดกเนี่ยนะครับก็คือบุตรนอกกฎหมายที่บิดารับรองโดยพฤติการนะครับหมายความว่ารับรองนะด้วยวิธีการต่างๆที่ปรากฏออกมานะครับแต่ไม่ได้ไปจดทะเบียนรับรองบุตรนะฮะเช่น นะ พอคุณแม่ตั้งครรภ์นะครับก็พาไปฝากครรภ์ นะพอคลอดออกมาก็มีการแจ้งเกิดให้ใช้นามสกุลอุปการะเลี้ยงดูพาไปฝากเข้าโรงเรียนนะครับแล้วก็เคยมีคดีว่าพอคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยนะครับก็แบบจัดพิธีเลี้ยงใหญ่โตป่าวประกาศให้ชาวบ้านรับทราบว่าเออนะภรรยาเนี่ยท้องแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นการรับรองบุตรโดยพฤติการนะครับโดยบุตรประเภทที่สองเนี่ยนะครับไม่ใช่บุตรที่ชอบด้วยกฎหมายแต่กฎหมายเนี่ยให้มีสิทธิ์รับมรดกของบิดาได้ ผู้สืบสันดานประเภทที่สามนะครับก็คือบุตรบุญธรรมที่มีการจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมเนี่ยโดยชอบด้วยกฎหมาย เอาล่ะทีนี้บุตรทั้งสามประเภทเนี่ยนะครับถือว่าเป็นนะทายาทโดยธรรมลำดับเดียวกันคือเป็นลำดับหนึ่ง นะที่เป็นผู้สืบสันดาน เมื่อเป็นทายาทโดยธรรมลำดับเดียวกันแล้วนะครับจึงมีสิทธิ์รับมรดกนะร่วมกันและเท่าๆกันด้วยนะครับทีนี้จากคำถามนะครับผู้ถามเนี่ยนะเป็นบุตรที่เกิดจากบิดามารดาเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน นะ ก็จะไม่ใช่นะครับ บุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะไม่ได้เป็นผู้สืบสันดานเนี่ยประเภทที่หนึ่งนะทีนี้จะมีสิทธิรับมรดกของบิดาหรือไม่เนี่ยนะครับต้องดูว่าบิดาเนี่ยเคยมีพฤติการในการรับรองนะว่า ผู้ถามเนี่ย เอฟ ซี ท่านเนี่ยนะครับเป็นบุตรหรือไม่ เช่นนะครับได้แจ้งเกิดระบุไหมว่าตัวเองเป็นบิดานะครับให้ใช้นามสกุลอุปการะเลี้ยงดูนะถ้ามีพฤติการอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่กล่าวมาเหล่านี้แม้แค่เพียงช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ยนะครับ เอฟ ซี ท่านเนี่ยก็จะมีสิทธิ์รับมรดกของบิดาในฐานะของผู้สืบสันดานนะครับแม้ว่าบิดาเนี่ยจะไปจดทะเบียนสมรสกับภรรยาใหม่ในภายหลังก็ตามนะซึ่งระหว่างนะครับภรรยาใหม่นะครับกับ เอฟ ซี ท่านเนี่ยที่เป็นบุตรเนี่ยนะครับถ้าเป็นบุตรนอกกฎหมายที่บิดารับรองพิธีการนะครับก็จะมีสิทธิรับมรดกร่วมกันนะและคนละเท่าๆกันนะครับแล้วถ้าเกิดพ่อไปมีนะบุตรกับภรรยาใหม่นะครับ บุตรที่เกิดมาเนี่ยก็จะกลายเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของพ่ออีกคนหนึ่งนะครับก็นะทั้งตัวคุณทั้งตัวบุตรที่เกิดจากภรรยาใหม่นะครับตัวภรรยาใหม่เนี่ยก็จะมีสิทธิ์รับมรดกร่วมกันและคนละเท่าๆกันแต่ในมุมกลับกันนะครับถ้า บิดาของ เอฟ ซี ท่านเนี่ยนะครับ ไม่เคยมีพฤติการในการรับรองบุตรเลยนะครับพูดไปมันอาจจะเศร้านิดหน่อยนะครับก็คือเช่นนะมีความสัมพันธ์กับมารดานะพอท้องปุ๊บทิ้งไปเลยนะครับไม่เคยมีพฤติการใดๆในการรับรองบุตรโดยพฤติการเลยนะครับถ้าแบบนี้ก็จะไม่มีสิทธิ์ในการรับมรดกของบิดา